นักร้องสาวจบรัก แปด ปี มูฟออนสวยๆ มีหนุ่มคนใหม่มาดามใจแล้ว นอกจากจะสวยแล้วยังแซ่บเผ็ดร้อนแถมเสียงดีร้องเพลงเพราะเวอร์อีกด้วย สำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีหลิว อาจาริยาที่ตอนนี้ชีวิตแฮปปี้ลงตัว lucky in game แถม lucky in love สุดๆ หลังจากที่เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปีสาวหลิวก็ครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่ จนในที่สุดก็มีหนุ่มคนใหม่มาจับจอบพื้นที่หัวใจแล้วเรียบร้อย โดยสาวหลิวแย้มหัวใจให้ฟังว่าตอนนี้โลกสดใสกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง แต่รักครั้งนี้จะไม่ขอเปิดตัว เพราะว่าเปิดตัวทีไรต้องมีการเลิกราตลอด เดี๋ยวเปิดอีกทีตอนแต่งงานเลยทีเดียว ส่วนความรักครั้งเก่ามีปัญหากันเพราะเรื่องเวลาไม่ตรงกัน เลยตัดสินใจแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง